สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krammy TV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับนิยายเรื่องกลลวงนายสุดเท่ห์ชาร์ลี เวธนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะต่อกันในบทที่ สิบสอง กันนะครับ ความเดิมจากบทที่ สิบเอ็ด หลังจากที่สมาชิกครอบครัวตระกูลวิลสันทุกคนทราบดีแล้วว่าแคลร์สามารถทำสัญญากับเอ็มแกรนด์กรุ๊ปได้ จากนั้นแฮโรลด์วิลสันที่ได้แพ้พนันที่เขาเดิมพันกับซาลีก็ได้ทำตามสัญญาด้วยการคุกเข่าขอโทษต่อหน้าซาลีและต่อหน้าทุกคน หลังจากที่แฮโรลด์วิลสันคุกเข่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณนายวิลสันก็ตัดสินใจที่จะจัดงานเลี้ยงเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จของเขาหลังจากที่สามารถทำสัญญากับเอ็มแกรนด์กรุ๊ปได้ ดังนั้นคุณนายวิลสันจึงตัดสินใจว่าจะเชิญทุกคนที่มีชื่อเสียงในเมืองโอลัสฮิลเพื่อมาร่วมงานฉลองในคืนวันพรุ่งนี้ และเขายังต้องการที่จะเชิญดอริสยังรองประธานของ เอ็ม แกรนด์กรุ๊ป นอกจากนี้เขายังต้องการที่จะเชิญประธานของ เอ็ม แกรนด์กรุ๊ป โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าประธานของ เอ็ม แกรนด์กรุ๊ป นั้นก็คือซาลีลูกเขยที่ไร้ค่าของเขานั่นเอง ดังนั้นคุณนายวิลสันจึงขอร้องให้แคลร์โทรหาดอริสยัง เพื่อที่จะถามว่าดอริสยังนั้นสามารถมาร่วมงานเลี้ยงของเธอในคืนวันพรุ่งนี้ได้ไหม และต้องการถามดอริสยังอีกว่าประธานของ เอ็ม แกรนด์กรุ๊ป นั้นจะสามารถมาร่วมงานได้ไหม บทที่ สิบเอ็ด ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็สามารถกลับไปย้อนดูคลิปที่ผมเคยลงไว้ในช่องได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงมุมขวานะครับ อีกเรื่องนึงถ้าหากว่าฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเสียงผมมันแปลกๆก็ไม่ต้องแปลกใจกันนะครับ เนื่องจากว่าผมอ่ะเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ ก็เลยพูดไม่ค่อยจะชัด แต่ก็อยากจะตั้งใจที่จะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูเร็วๆกันนะครับ ก็ไม่ได้ลงมาแล้วสามวันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลางั้นเราไปต่อบทที่ สิบสอง กันเลยนะครับบทที่ สิบสอง หลังจากที่แคลร์ต่อสายไปหาดอริสยัง ไม่นานนักดอริสก็รับสาย เสียงที่แสนหวานและน่าฟังของดอริสดังก้องมาจากอีกฟากหนึ่งของสาย สวัสดีค่ะ คุณวิลสัน สวัสดีค่ะ คุณดอริสยัง พอดีฉันมีเรื่องจะขอให้คุณช่วยนิดหน่อยค่ะ โอ้ เรื่องอะไรเหรอคะ แคลร์ซักซ้อมประโยคในหัวของเธออีกครั้งและหายใจเข้าลึกๆ ก่อนที่เธอจะพูดอย่างตั้งใจว่าฉันขอทราบได้ไหมคะว่าท่านประธานจะว่างในคืนวันพรุ่งนี้ไหมคะ พอดีครอบครัวของฉันจะจัดงานเลี้ยงในคืนวันพรุ่งนี้เพื่อประกาศความร่วมมืออย่างเป็นทางการกับ เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป อะค่ะ ฉันหวังว่าท่านประธานจะตอบรับคำเชิญของฉันนะคะ ดอริสที่อยู่ปลายสายก็เงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดขึ้นอีกครั้งว่า คุณวิลสันคะ ดิฉันขอโทษด้วยนะคะ แต่ดิฉันไม่สามารถตัดสินใจแทนท่านประธานของฉันได้ค่ะ แต่บางทีฉันอาจจะลองถามเขาให้คุณดูก็ได้ค่ะ แคลร์กล่าวด้วยความเคารพว่าขอบคุณมากเลยนะคะ และต้องขอโทษด้วยที่รบกวนค่ะ หลังจากที่สิ้นสุดการโทร แคลร์ก็ถือโทรศัพท์ของเธออย่างประหม่าและคาดหวังว่าดอริสยังจะโทรกลับมา ในขณะนั้นเองจู่ๆโทรศัพท์ของซาลีก็ดังขึ้น ซาลีผงะและต่อว่าตัวเองอย่างเงียบๆที่ลืมปิดเสียงโทรศัพท์ ต้องเป็นดอริสที่โทรมาขอความเห็นจากเขาแน่ๆ เขาแสร้งทำเป็นรับสายอย่างใจเย็นและพึมพำว่าสวัสดีครับ ตามที่คาดไว้เสียงของดอริสดังมาจากโทรศัพท์ ท่านประธานเวทคะ ทางวิลสันกรุ๊ปจะจัดงานเลี้ยงในคืนวันพรุ่งนี้ ดิฉันอยากจะถามว่าคุณต้องการเข้าร่วมงานเลี้ยงไหมคะ โอ้ เป็นอย่างนั้นเหรอ โอเคครับ ได้ได้ได้ โอเค แค่นี้นะครับ บาย จากนั้นเขาก็วางสายอย่างรวดเร็วและพึมพำว่า เดี๋ยวนี้พวกคอลเซ็นเตอร์เนี่ยช่างน่ารำคาญจริงๆนะครับ แคลร์เองก็ไม่ได้รู้สึกสงสัยแต่อย่างใด แต่ไม่นานนักเสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงของคุณดอริสดังเข้ามาในหูของเธออีกครั้ง สวัสดีค่ะ คุณวิลสัน ท่านประธานของเราได้ตกลงที่จะรับคำเชิญของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และเขาจะไปเจอคุณที่งานเลี้ยงเลยค่ะ อะไรนะคะ จริงเหรอคะ นี่เป็นข่าวดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับความช่วยเหลือของคุณ ฝากขอบคุณท่านประธานในนามของฉันด้วยนะคะ แคลร์พึมพำด้วยความประหลาดใจตามด้วยเสียงร้องอย่างตื่นเต้น เธอไม่คาดคิดว่าท่านประธานจะยอมมาจริงๆ จากนั้นเธอก็หันไปที่คุณนายวิลสันและพูดอย่างดีใจว่า คุณยายคะ ท่านประธานของเอ็มแกลนกรุ๊ปตกลงที่จะมางานเลี้ยงของเราค่ะ จริงเหรอ คุณนายวิลสันตื่นเต้นสุดๆ เธอรีบหันไปสั่งสมาชิกครอบครัวในทันที เร็วเข้า รีบเตรียมการที่จำเป็นเดี๋ยวนี้ จองโรงแรมที่หรูหราอลังการที่สุด สั่งอาหารและเครื่องดื่มที่ดีที่สุด มาต้อนรับท่านประธานของเอ็มแกลนกรุ๊ปกันดีกว่า ต่อไปคือรีบติดต่อทุกบริษัทใหญ่ๆในเมืองนี้และเชิญพวกเขามางานเลี้ยงของเรา แจ้งให้พวกเขาทราบด้วยว่าท่านประธานของเอ็มแกลนกรุ๊ปจะมาร่วมงาน จากนั้นทางออฟฟิศก็ดูวุ่นวายมาก เพราะทุกคนต่างก็รีบดำเนินการและรีบโทรศัพท์หาแขกทุกคน ทุกคนต่างก็รีบติดต่อหาคู่ค้าทางธุรกิจและบุคคลสำคัญในเมืองโอลัสฮิลทุกคน เรื่องนี้ดังระเบิดมากเหมือนกับระเบิดปรมาณู และข่าวก็แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วภายในเมืองโอลัสฮิล ในพริบตาเดียวนั้นทุกคนในโอลัสฮิลก็รู้เรื่องเกี่ยวกับงานเลี้ยงของตระกูลวิลสันเป็นที่เรียบร้อย ท่านประธานผู้ลึกลับของเอ็มแกรนกรุ๊ปจะมาปรากฏตัวในงานเลี้ยงของตระกูลวิลสันในคืนวันพรุ่งนี้ คุณนายวิลสันตอบคำถามมากมายทางโทรศัพท์ด้วยรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าของเธอ ตอนนี้เธอรู้สึกล่องลอยและดีใจอย่างสุดขีด เพราะเธอรู้ว่าหลังจากงานเลี้ยงในคืนวันพรุ่งนี้ ตระกูลวิลสันจะกลายเป็นตระกูลที่ถูกต้องการตัวมากที่สุดในเมืองโอลัสฮิลอย่างแน่นอน เธอหัวเราะคิกคักอย่างดีใจและพูดว่า เอาละเพียงพอแล้วสำหรับวันนี้ ไปพักผ่อนเพื่อเริ่มเตรียมงานในวันพรุ่งนี้ซะ หลังจากการประชุมคุณนายวิลสันก็เดินกลับไปที่สำนักงานของเธอ แฮโรมองไปรอบๆอย่างเคอะเขินและรีบเดินตามเธอไป คุณยายครับ คุณยายต้องการแต่งตั้งให้แคลร์เป็นกรรมการบริษัทจริงๆเหรอครับ แฮโรอดไม่ได้ที่จะพูดตรงๆเมื่อไม่มีใครอยู่ใกล้บริเวณนั้น คุณนายวิลสันขมวดคิ้วและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ฉันสัญญากับแคลร์แล้วทำไมฉันจะแต่งตั้งเธอไม่ได้ คุณยายครับ คุณยายไม่สามารถแต่งตั้งให้เธอเป็นกรรมการบริษัทได้นะครับทำไมล่ะ เธอได้รับสัญญาที่ดีเลิศขนาดนี้ การที่เธอได้ช่วยเหลือเราในครั้งนี้มันสำคัญเป็นอย่างมาก และที่สำคัญเธอสมควรได้รับตำแหน่งนี้ คุณยายครับ ที่เธอสามารถคว้าสัญญาจากเอ็มแกรนกรุ๊ปได้ก็เพราะว่าเวนเดลแห่งตระกูลโจนส์ช่วยเธอต่างหากครับ ผมได้ยินมาว่าเมื่อวานนี้เวนเดลไปที่บ้านของเธอ และหลังจากนั้นเอ็มแกรนกรุ๊ปก็ได้เซ็นสัญญากับเราในวันนี้ทันที ความบังเอิญนี้มันไม่แปลกไปหน่อยหรอครับ จากสิ่งที่ผมเห็นเธอต้องใช้เวลาทั้งคืนกับเวนเดลโจนส์แน่นอน ใบหน้าของคุณนายวิลสันค่อยๆเปลี่ยนเป็นใบหน้าแห่งความเดือดดาล นั่นเป็นเรื่องจริงเหรอ แฮโรพูดอย่างหนักแน่นต่อว่า แน่นอนครับ มันเป็นเรื่องจริง เมื่อวานเวนเดลไปหาแคลร์ คุณยายลองสืบดูสิครับ คุณยายลองคิดดูดีๆนะครับ แคลร์เป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว หากเรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยที่มีคนรู้ว่านี่คือวิธีที่เราได้สัญญาจากเอ็มแกรนกรุ๊ป แล้วพวกเขาจะคิดอย่างไรเกี่ยวกับตระกูลวิลสันของเรา และพวกเขาจะคิดยังไงเกี่ยวกับคุณยายครับ คุณนายวิลสันขมวดคิ้วหนักกว่าเดิมหลังจากที่ฟังคำโกหกของแฮโร เธอรู้ดีเกี่ยวกับความรู้สึกของเวนเดลที่มีต่อแคลร์ ในวันเกิดของคุณนายวิลสัน เวนเดลก็ได้มอบจี้หยกมูลค่า สามถึงสี่ ล้านดอลลาร์ให้กับเธอ นี่อาจจะสามารถอธิบายได้ว่าทำไมแคลร์จึงสามารถชนะสัญญา หกสิบ ล้านดอลลาร์ได้ เมื่อรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงทางความคิดของคุณนายวิลสัน แฮโรจึงกล่าวต่ออย่างรวดเร็วว่า ถ้าคุณยายแต่งตั้งผู้หญิงไร้ยางอายคนนี้เป็นกรรมการบริษัทของเรา ชื่อเสียงของเราจะต้องมัวหมองแน่ๆ ในช่วงเวลาเช่นนี้คุณยายจะต้องแต่งตั้งบุคคลอื่นเป็นกรรมการ และให้เครดิตแก่บุคคลนั้นแทน ทางเลือกที่ดีที่สุดคือ ควรเป็นผู้ชาย ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการหลีกเลี่ยงการนินทาครับ คุณนายวิลสันพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะครุ่นคิดตามคำแนะนำของแฮโร เธอเชื่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคำโกหกของแฮโร เมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์แล้ว เธอควรเลือกตัวแทนคนอื่นเป็นกรรมการเพื่อกำจัดข่าวลือและข่าวซุบซิบนินทา หากสื่อรู้ว่าแคลร์สามารถชนะสัญญานี้ได้เนื่องจากความสัมพันธ์ส่วนตัวของเธอกับเวนเดล และทำให้เธอได้เป็นกรรมการคนใหม่ ยิ่งไปกว่านั้นหญิงชราก็มีความลำเอียงเช่นกัน จริงๆแล้วเธอไม่ชอบแคลร์เอาเสียเลย นอกจากนี้เธอยังเป็นหญิงหัวโบราณที่มีความคิดแบบแปลกๆ เธอไม่ชอบความคิดของแคลร์ที่พยายามเพิ่มอิทธิพลและอำนาจในตระกูลวิลสัน เธอต้องการหยุดการขยายอำนาจภายในครอบครัวเพื่อรักษาทรัพย์สินของตระกูลวิลสัน เธอตัดสินใจอย่างเงียบๆในขณะที่ความคิดของเธอวิ่งพล่าน เธอมองไปที่แฮโรและพูดอย่างเย็นชาว่า แฮโร จากนี้ไปเธอต้องฟังฉัน ทำในสิ่งที่ฉันบอกให้ทำ และอย่าทำในสิ่งที่ฉันไม่ได้บอกให้ทำ เข้าใจไหม แฮโรยืนตัวตรงและกล่าวด้วยความเชื่อฟังว่า ไม่ต้องห่วงครับคุณยาย ผมจะทำตามคำสั่งของคุณยายเหมือนกับคนรับใช้ที่ซื่อสัตย์ ผมจะไปทุกที่ที่คุณยายชี้ ผมจะทำทุกอย่างที่คุณยายพูด ดีมาก ในงานเลี้ยงวันพรุ่งนี้ฉันจะประกาศว่าเธอคือกรรมการคนใหม่ และจะเป็นผู้ดูแลโครงการกับ เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป อย่างเต็มตัว แต่จำไว้ว่าเธอต้องเชื่อฟังและซื่อสัตย์ฉันสามารถอุ้มเธอขึ้นมาได้ แต่ฉันก็ทำให้เธอร่วงลงได้เหมือนกัน แฮโรร้องเสียงหลงด้วยความยินดีและพูดว่า ไม่ต้องห่วงครับคุณยาย ผมจะเป็นเด็กดีครับ บทที่ สิบสอง ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่า ผมคิดไว้แล้วว่าอีคุณนายวิลสันเนี่ยมันจะต้องไม่ทำตามสัญญาและไม่แต่งตั้งให้แคลร์เป็นกรรมการบริษัทอย่างแน่นอน และที่สำคัญอ่ะผมหมั่นไส้ไอ้แฮโรวิลสันนี่มากครับ มันกล้าด่านางเอกว่าไร้ยางอายทั้งทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ทำหาอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้มีความสามารถเหี้ยอะไรเลย แถมมันยังตอแหลและสร้างเรื่องโกหกขึ้นมา เพื่อที่มันจะได้เอาหน้าและก็รับผลงานที่นางเอกทำเป็นของตัวเองนะครับ โอเคครับ งั้นเรามารอลุ้นไปพร้อมๆกันว่าในบทหน้านั้นจะเป็นงานเลี้ยงของตระกูลวิลสันกันเลยหรือเปล่า หรือว่ามันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่จะมาเซอร์ไพรส์พวกเราก่อนที่งานเลี้ยงจะเริ่มนะครับ และในงานเลี้ยงที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้จะมีเหตุการณ์อะไรที่มันสำคัญเกิดขึ้นบ้างนะครับ เรามารอลุ้นไปพร้อมๆกันในบทต่อๆไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และที่สำคัญในช่วงโควิดแบบนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ